เขาเกิดวันที่ 24 ธันวา 2509 เปิดปฏิทินดวงและมันตรงกับวันเสาร์เดือน 1 ปีมะเมียนะคะ ส่วนเนี่ยค่ะ พออายุย่างเขาดูเท่าไหร่เขาเกิด 2509 ก็ลบ 2565 ลบแล้วมันได้ 56 ปีนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยเราถ้าเดือนธันวาถ้าเกิดว่าถึงเดือนธันวาเขาก็จะ 56 ปีเต็ม แต่ว่าตรงนี้เขาจะถามว่าเลือกตั้งเนี่ยมันต้องเลยธันวาไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดูล่วงหน้าให้เขา1 ปีนะคะเราก็บวก 1 ก็เป็นอายุ 57 อายุเต็ม 57 คือ หลังจากอันนี้นะคะเราเหตุการณ์ตรงนี้จะเกิดขึ้นต่อเมื่อหลังจากวันที่ 24 ธันวาไปแล้วนะคะ เพราะว่า 24 หลังจากวันที่ 24 ธันวา 2565 ไปแล้วนะคะ ตรงนี้ทุกอย่างเนี่ยจะเกิดขึ้น เรามาดูที่ว่าตั้งเดือนเนี่ยตั้งยังไงนะคะ ของเขาเขาเกิดวันเสาร์เราใช้วันเสาร์ตั้งเลยนะคะ วันเสาร์คือเลข 7 เดือน 1 ตรงนี้ไม่ต้องลบอะไรเลย เพราะว่าเดือน 1 ก็ใช้เลข 1 ตรงวันนี้ฐานวันฐานเดือนฐานปี ฐานเดือนเนี่ยเลข 1 ก็คือเดือน 1 ใช้เลข 1 ตรงไปได้เลยนะคะ ส่วนว่าเขาเกิดปีมะเมียนับแล้วมันได้ 7 ก็เอา 7 ลงไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้เราก็ไล่ไปเลยค่ะ 7 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 7 1 2 3 4 5 6 นะคะ เราก็เอาไอ้3ฐานตรงนี้เข้ามาบวกกัน ตรงนี้บวกกันแล้วได้ 15 ตรงนี้บวกแล้วได้ 4 แล้วตรงนี้บวกกันแล้วได้ 7 5 5 และ 6 7 7 ตรงนี้บวกกันแล้วได้ 10 ตรงนี้บวกกันแล้วได้ 13 ตรงนี้บวกกันแล้วได้ 16 ตรงนี้บวกแล้วได้ 19 นะคะ แล้วเรามาดูที่ว่าไอ้ตรงฐานบวกฐานล่างเนี่ยมันเป็นอะไร เดี๋ยวก่อน ฐานบวกฐานล่างเนี่ยนะ อันนี้ตรงนี้เรามานับทักษะก่อน เดี๋ยวลืม นับทักษะก่อน เขาอายุ 57 เนี่ย เรามานับที่เขาเกิดวันเสาร์ใช่ไหมเขาเกิดวันเสาร์แล้วก็นับช่องละ 10 ไปได้เลยนะ 57 เพราะไอ้เศษ 7 แล้วก็นับช่องละ 1 ได้ เพราะมันไม่ถึง 10 ก็นับ 10 20 30 40 50 51 52 53 54 55 56 57 57 อายุตกตรงราหูใช่ป่ะ อายุตกราหูปีนี้จะวุ่นวายนะ อายุตกราหูแล้วเขาบอกว่าอะไร ราหูเนี่ยมันอยู่คือเลข 12 ในฐานบวกของเขาไม่มีเลยนะ เห็นไหมไม่มีเลยมันอยู่ข้างนอกก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าราหูของเขาตรงนี้ราหูเป็นบริวารเอาราหูเป็นบริวารอายุตรงเลข 6บริวารอายุเดชศรีมูละอุสหมนตรีกาลีของเขาอะไรเป็นของเขาดาวอายุตกตรงเลข 6นะแล้วก็เอาอายุใส่ตรงเลข 6ไปหมดเลยเลข 6 มันอยู่ตรงอลิตกตรงทาสีและอีกตัวนึงอยู่ตรงไหนมัชชิมาแล้วก็อายุ ถ้างั้นตรงนี้เรามาใส่เราก็นับตรงนี้ใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะบริเนี่ยเลขตรงเนี้ยดาวอะไรเป็นเดชดาวอาทิตย์เป็นเดชเราก็เอาเดชไปใส่ในเลข 1ในฐานเนี่ยทั้งหมดเลยแล้วดาวสีด้วยเลข 2เนี่ยอยู่ในฐานเนี่ยเพราะว่าในนี้เราสิ่งที่สำคัญที่สุดสีกาลีสีคือดาวอะไรสีคือเลข 2 ดาวจันทร์ดาวจันทร์เป็นสีเลข 2 แล้วก็เอาสีมาใส่ตรงนี้เลยสี่เหลี่ยมตรงนี้เห็นไหมสี มันมีอยู่3ฐานตรงนี้อยู่ฐานเนี่ยทานังเป็นสีกระดุมพระเป็นสี แล้วกัมมะเป็นสีเห็นไหมสีนี่คือสิ่งที่ดีนะคะและส่วนกาลีของเขาคืออะไรกาลีของเขาคือดาวพฤหัสเลข5เป็นกาลีแล้วก็ดาวพฤหัสเลข5ในกาลีใน21เรือนมันอยู่ตรงเรือนไหนตรงนี้เลยนะคะเลข5มันอยู่ตรงโภคากาลีแล้วก็ ปุตตะกาลีแล้วก็ทาสาคือส่วนรวมอะไรก็ส่วนรวมเนี่ยเป็นกาลีใช่ปะตรงนี้ฐานบวกของเขานะทำไมมาเลข4เนี่ยมันเป็นเลข4ตรงนี้เป็นอุสาหะตรงนี้ก็เป็นอุสาหะด้วยตรงนี้เลขเสาเนี่ยดาวเลข7มันก็เป็นเลขเดียวกับดาวเสาร์เป็นเลขอันตรงนี้เป็น เสาน้อยตรงนี้เป็นมนตรีตรงนี้ก็เป็นมนตรีด้วยแล้วไอ้ตรงเลข10เนี่ยมันเป็นกำลังของดาวเสาร์ดาวเสาร์มีกำลัง10ใช่ปะตรงนี้เป็นมนตรีตรงนี้ก็ดาวเสาร์ก็เป็นมนตรีด้วยนะคะตรงนี้13เนี่ยหมายถึงอะไร13หมายถึงมหาอุดตรงนี้ไปถึงโสรสคือความยิ่งใหญ่ไอ้19เนี่ยเป็นกำลังของดาวพฤหัสดาวพฤหัสเนี่ยมีกำลัง19เพราะในเมื่อตรงนี้เป็นกาลีตรงนี้ก็เป็นกาลีด้วยถ้างั้นเราก็เอาไอ้ตรงเนี้ยบริวารอายุเดชศรีมูลอุสมนตรีเนี่ยมาใส่ไอ้ตรงข้างในให้หมดเลยนะว่าปีนี้การนับทักษะเนี่ย ตรงไหนมันตกอะไรตรงนี้เรามาดูกาลีกับสีก่อนนะเราจะทายยังไง โภคาเนี่ยนะคะดาวพฤหัสจะเป็นกาลีเห็นไหมดาวพฤหัสกาลีมันมีอยู่3ฐานก็มีปุตตะกาลีแล้วก็โภคากาลีทาสากาลีโภคากาลีเนี่ยเราทายยังไงไม่ขายก็ต้องจำนองจำนำหลักทรัพย์ แล้วปุตตะกาลีเขาบอกเขาทายยังไงบุตรบริวารคนบุตรบริวารคนรอบๆข้างจะมีปัญหาจะทำให้เดือดร้อนนะคะและการคิดเริ่มอะไรใหม่ๆงานใหม่ๆเนี่ยจะมีปัญหานะคะส่วนทาสาเนี่ยของส่วนรวมเนี่ยทายว่าสองส่วนรวมเนี่ยคือจะไม่ค่อยดีมีปัญหาเกี่ยวกับงานการส่วนรวมตอนนี้นะเนี่ยค่ะ แล้วก็สีอยู่ตรงไหนสีเรามาดูที่บริวารอายุเพราะว่าอายุ57เขาตกตรงเลข8นี่คือราหูบริวารอายุเดชสีสีตกตรงเลข2เลข2เป็นสีมันอยู่ตำแหน่งไหนบ้างทานังเป็นสีเลข2เห็นไหมเนี่ยอัตตะหินะทานังทานังเป็นสีเนี่ยเราจะอ่านยังไงทานังเป็นสีเนี่ยอ่านได้เลยว่าจะมีจะได้เงินจะได้เงินแบบการเงินดีมากเลยจะโชคลาภทางการเงินกระดุมพระเป็นสีกระดุมพระเป็นสีก็คือการเงินก็ถือว่าคนนี้การเงินเขาดีมากเลยนะปีนี้เพราะว่าไงเนี่ยกระดุมพระเป็นเนี่ยการเงินทั้งสองตัวเนี่ยได้เงินตรงไหนเอาไปขายบ้านที่ดินมาหรือเปล่าเนี่ยมาลงตรงนี้เขาจะลงสจนะเขาลงสจเขาถามว่าได้ไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหมตรงนี้โภคากาลีเนี่ยแล้วการเงินเขาดีมากเลยการเงินเขาได้เนี่ยเห็นไหมกระดุมพระเขามีเงินเนี่ยมีเงินหมุนเวียนในมือทั้งสองเลยเป็นสีเนี่ยกาลีเห็นไหมไอ้สีเนี่ยทานางเป็นสีก็ได้เงินมีเงินหมุนเวียนกระดุมพระเป็นสีก็ได้มีเงินเข้ามา แล้วก็กัมมะเป็นสีกัมมะเป็นสีแล้วก็ทายได้ว่าการงานมันไอ้สามฐานมันจะมาไอ้ตรงเนี้ยมันจะมาแค่เรื่องเดียวนะมันจะมาเรื่องอะไรเรื่องเงินหรือเรื่องงานเราก็ไม่รู้นะเพราะว่าทำไมรู้มาการเงินเนี่ยการงานก็ดีนะถ้าเกิดว่าการงานถ้าคนที่ไม่ได้ทำงานถ้าการกัมมะเป็นสีเนี่ยการงานคือจะได้งานใหม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนตรงนี้นะใช่ไหมแล้วไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงนี้กาลีข้างๆเนี่ยมันข้างล่างเป็นกาลีมันก็ไปแทกตรงเลข6เลข6ตรงอะไรเลข6มาอยู่ตรงไหนทาสีคือครอบครัวครอบครัวกาลีก็คือระวังมันถึงตรงนี้ไม่น่าจะเกิดหรอกไม่น่าเกิดคือว่ามีปัญหาเรื่องครอบครัวไม่ใช่แต่เราทายอะไรรู้ไหมกาลีมันไปตกมันไปชิ่งไปเจอตรงดาวศุกร์ในดาวศุกร์คืออลิกาลีอลิกาลีหมายถึงอะไรกำลังมีหนี้สินอยู่ก้อนหนึ่งเลยนะเนี่ยก้อนใหญ่เลยนะเนี่ยมีหนี้สินอยู่เพราะว่าไงให้เราทายเราเดานะแล้วก็อาจจะว่าเอาขายที่ดินหรือว่าไปจำนองจำนำที่ดินไหมเอามาลงรับสมัครสจเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันดูที่เขาได้เงินน่ะเห็นไหมการเงินน่ะแต่การเงินเขาได้จากการงานนะเห็นไหมการเงินมาจากไหนการเงินมาจากการงานคนนี้การงานเนี่ย แล้วอีกอย่างนึงทำไมว่ากรรมะเนี่ยมนตรีและเลขเสาน้อยมันเป็นมนตรีมันชิ่งไปเจอก็ถือว่ามีเงินมีคนช่วยเหลือเรื่องการเงิน แล้วมันก็อ่านได้เลยว่ามนตรีกรรมะมนตรีการงานมีคนช่วยเหลือแล้วก็มนตรีชิ่งไปเจอกระดุมพระการเงินเนี่ยหรืออะไรการเงินมีคนช่วยเหลือนี่ก็เหมือนกันการเงินมีคนช่วยเหลือแล้วสีอีกตัวหนึ่งอะไรรู้มาสีอีกตัวหนึ่งชิ่งไปเจออะไรมาดูเรามาดูนะไอเนี่ย15เนี่ยเป็นกำลังของดาวจันทร์ในเมื่อดาวจันทร์เนี่ยมันมีกำลัง15เนี่ยเราก็ต้องจำได้ว่าดาวจันทร์เนี่ยมีกำลัง15นะคะ ไอ้ตรงนี้เป็นไอ้เลข15เนี่ยเป็นกำลังของจันทร์ในเมื่อดาวจันทร์เป็นสีตรงนี้ก็เป็นสีด้วยเป็นสีมันก็ชิ่งไปเจอตรงอะไรเลข7เลข7ตรงเป็นมรณะมรณะเป็นสีเนี่ยเราตรงนี้เราบอกเฉยๆว่าความหมายมันจะแปลว่าอะไรไม่ใช่ว่าเขาจะได้ไปต่างประเทศหรอกนะมรณะตกสีเนี่ยหมายถึงอะไรสีมันชิ่งไปเจอคือจะได้มรดกหรือเดินทางต่างประเทศแล้วเลข7อีกตัวเราตามไล่เลข7สีไปชิ่งไปเจอเลข7ตรงไหนเลข7ตรงปัตตานีปัตตานีเป็นสีเราทายยังไงปัตตานีตกสีเราทายได้เลยว่าจะมีคู่จะได้แต่งงานถ้าคนโสดนะแต่นี่คงไม่ใช่แล้วล่ะเพราะว่าเขาอายุ57แล้วคงมีครอบครัวแล้วถ้าอย่างนั้นตรงนี้เลข7ปัตตานีมันไม่ได้หมายถึงคู่อย่างเดียวมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงเรื่องหุ้นส่วนคู่กรณีคู่สัญญาเนี่ยมันแปลว่าอย่างนี้ด้วยนะปัตตานีเนี่ยคือหุ้นส่วนคู่กรณีคู่สัญญาหรือว่าคู่ครองมันได้ด้วยและอีกตัวหนึ่งรู้ไหมตรงไหน สีชิ่งไปเจอตรงอัตตะอัตตะตกสีคือก็จะมีโชคลาภที่ดีนะอัตตะตกสีจะมีโชคลาภที่ดีแล้วก็ถามเรื่องอะไรรู้ไหมก็ถามเรื่องว่าเขาเลือกตั้งสจเนี่ยเขาจะได้ไหมตรงเนี้ยเราก็ทายได้เลยว่าจะได้นะเพราะว่าอะไรเนี่ยดาวการเมืองเนี่ยคือดาวอาทิตย์นักการเมืองเนี่ยคือดาวอาทิตย์นะดาวอาทิตย์คือเลข1เนี่ยคือนักการเมืองใช่ป่ะแล้วมันตกตรงไหนตกที่ตัวเองด้วยเดชคือตัวเองก็มีอำนาจนะมีอำนาจแล้วตกสุภะตกเดชเราทายยังไงสุภะตกเดชคือจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ ได้ยศตำแหน่งอะนะจะได้ตำแหน่งอะเพราะว่าอะไรมาสุภะตกเดชก็คือมีอำนาจตัวเองก็จะได้แหละและอุตสาหะอุตสาหะตรงข้างล่างมันเป็นอุตสาหะอุตสาหะก็คิดมันอุตสาหะคือความคิดความเหน็ดเหนื่อยเนี่ย เห็นไหมความเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยด้วยกันนะไปหาเสียงหาอะไรก็เหน็ดเหนื่อยแล้วก็สุภะนี่คือความคิดวิตกกังวลด้วยเนี่ยเห็นไหมคิดวิตกกังวลด้วยว่าเนี่ยฉันจะได้ตำแหน่งไหมก็คงตรงนี้แล้วตนุและอีกตัวหนึ่งเลข7ไปตรงไหนเลข7อุตสาหะอุตสาหะตกตรงเลขมันชิ่งไปเจอตรงเลข1เราต้องหาเลข1เลข1เนี่ยตรงดาวนี่เห็นไหม เลข1เนี่ยหีนะตรงนี้คือเรือนหีนะหีนะตกเดชเราทายได้อะไรจะมีปัญหาจะคือว่าจะ มีคนที่มีอำนาจกว่ามารังแกหรือว่าเนี่ยจะเจอปัญหาจากคนที่มีอำนาจเหนือเรานะเพราะว่าอะไรหีนะตกเดชเนี่ย แล้วอีกอย่างตัวเองก็มีอำนาจเพราะอะไรมันตกตนุตนุตกเดชตกเดชเนี่ยเราก็มีอำนาจสุภาพตกเดชเราก็มีอำนาจทั้งนั้นเราไม่ต้องกลัวเรามีอำนาจ2ตัวเลยนะเพราะฉะนั้นเขาถามว่าส่วนใหญ่เขาจะทาย เรื่องการงานการเงินตรงนี้มันจะบอกมันชัดมากเลยนะมันจะแบบแม่นมากแต่ว่าทายเรื่องถามเรื่องสมัครสจเนี่ยเขาจะได้ไหมค่อนข้างยากลำบากใจมากเลยเพราะอะไรเพราะเราไม่เคยเราทายแต่ตรงนี้แต่ไม่เคยทายเรื่องสสเรื่องนักลงเรื่องการเมืองอะไรที่จะมาเลือกตั้งได้หรือไม่ได้ตรงนี้ค่อนข้างยากเพราะอะไรเพราะว่าคนที่จะตอบได้คือพระที่นั่งวิปัสสนาแล้วเห็นญาณมีญาณอนาคตข้างหน้านั่นน่ะท่านจะทายได้แม่นยำมากเลยนะแต่ตรงนี้เราอ่านจากดาวนะเราอ่านจากดาวเราก็เดาได้เลยว่าทำไมตรงนี้เราดูจากสีจากอะไรรู้มั้ยสีจากเนี่ยกรรมะเนี่ยการงานการเงินของเขาดีแล้วดูเดชเนี่ยนักการเมืองให้ดูอะไรรู้ไหมดูดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เขาเป็นเดชและตกสุภะก็ถือว่าดีนะคนนี้มีโอกาสได้สูงเลยแหละนะคะถือว่ามีโอกาสได้ค่ะได้สูงเลยแหละได้สูงกว่า นะคะ มีเอาอย่างนี้ละกันไอ้ที่ว่าครั้งเนี้ยโอเคมีโอกาสได้ 80% 20% มีโอกาสไม่ได้นะคะแต่สูงมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าดูจากดาวทั่วๆไปเนี่ยเห็นไหมดาวตรงนี้ของเขาดีเลยแหละเนี่ยเพราะจะเลือกตั้งเพราะเป็นดาวการงานของเขาเห็นไหมการงานของเขากัมมะเป็นสีถ้าเขาได้อันใหม่ก็คือการงานใหม่ของเขาแหละการงานใหม่ก็คือถ้าได้สจงานใหม่ก็คือสจก็คืองานใหม่กัมมะกัมมะคืองานใหม่ถือว่าดีแหละจะได้งานใหม่ที่ดีมีโอกาสได้สูงมากเลยบอกได้เลยว่า 80% ได้แน่นอนและอีก 20% ก็เผื่อใจไว้หน่อยนะคะ 20% จะไม่ได้เพราะว่าเราจะบอกไว้ทั้งหมด 100% มันก็เลยไม่ได้ลองเอาตรงนี้ไปดูนะคะเผื่อใจไว้บ้างเข้ากด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะขอบคุณค่ะ รักทุกคนนะคะรักทุกคนค่ะ